ข้อ4 สมัยที่ 61 ใบแจ้งการย้ายที่อยู่ทร17 เป็นเอกสารราชการซึ่งมีวัตถุประสงค์สำหรับใช้เป็นพยานหลักฐาน เมื่อนายดีเป็นนายทะเบียน มีหน้าที่รับแจ้งการย้ายที่อยู่และได้ลงชื่อเป็นผู้รับแจ้งข้อความตามที่ปรากฏในเอกสารใบแจ้งการย้ายที่อยู่ทร17 ซึ่งเป็นข้อความเท็จ ตามที่นายดำมาแจ้งแล้ว โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชน การกระทำของนายดำย่อมเป็นความผิดฐานแจ้งให้เจ้าพนักงานจดข้อความอันเป็นเท็จตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 267 การที่นายดีจะใช้ให้บุคคลใดเป็นผู้เขียนหรือจดข้อความลงในใบแจ้งการย้ายที่อยู่ทร17 แทนนายดี หาใช่เป็นสาระสำคัญ อันจะทำให้การกระทำของนายดำไม่เป็นความผิดตามมาตรา 267 แต่อย่างใด และการกระทำของนายดำเป็นการแจ้งข้อความอันเป็นเท็จแก่เจ้าพนักงาน ซึ่งอาจทำให้ผู้อื่นหรือประชาชนเสียหาย จึงเป็นความผิดตามมาตรา 137 ด้วย ข้อ 4 สมัยที่ 62 นายชัยนำแผ่นป้ายแสดงการเสียภาษีรถยนต์ประจำปี พ.ศ. 2551 ของรถยนต์หมายเลขทะเบียนกไก่ขไข่ 11 นนทบุรี ซึ่งยังไม่ครบกำหนดเสียภาษีที่เจ้าพนักงานขนส่งออกให้ มาถ่ายเอกสารเป็นภาพสี ปรากฏข้อความที่มีสี ตัวอักษร และขนาดเหมือนต้นฉบับที่แท้จริง และนำไปติดที่กระจกหน้ารถยนต์คันหมายเลขทะเบียนกไก่ขไข่ 55 นนทบุรี แม้จะไม่มีการแก้ไขข้อความใดๆ แต่ก็มีลักษณะที่ทำให้หลงเชื่อว่าเป็นเอกสารที่แท้จริง เพื่อแสดงว่ารถยนต์คันหมายเลขทะเบียนกไก่ขไข่ 55 นนทบุรี เสียภาษีรถยนต์ประจำปี พ.ศ. 2551 แล้ว โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่นายทะเบียนยานพาหนะจังหวัดนนทบุรีผู้อื่นได้ การกระทำของนายชัยเป็นการปลอมเอกสารขึ้นทั้งฉบับ หาใช่ว่านายชัยจะต้องแก้ไขเปลี่ยนแปลงข้อความ ให้ผิดแผกแตกต่างไปจากต้นฉบับเอกสารที่แท้จริงไม่ และแผ่นป้ายแสดงการเสียภาษีรถยนต์ประจำปี พ.ศ. 2551 เป็นเอกสารที่เจ้าพนักงาน และได้ทำขึ้นในหน้าที่อันเป็นเอกสารราชการตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 1 อนุมาตรา 8 ดังนั้น การกระทำของนายชัยจึงเป็นความผิดฐานปลอมเอกสารราชการตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 265 การที่นายชัยนำเอกสารราชการปลอมดังกล่าวไปติดที่กระจกหน้ารถยนต์หมายเลขทะเบียนกไก่ขไข่55นนทบุรี เพื่อให้ผู้พบเห็นหลงเชื่อว่า รถยนต์คันดังกล่าวได้เสียภาษีรถยนต์ประจำปีพ.ศ. 2551 แล้ว นายชัยจึงมีความผิดฐานใช้เอกสารราชการปลอมตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 268 วรรคแรก ประกอบมาตรา 265 เมื่อนายชัยเป็นผู้ปลอมและใช้เอกสารราชการปลอมจึงต้องรับโทษฐานใช้เอกสารราชการปลอมตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 268 วรรคแรก ประกอบมาตรา 265 แต่กระทงเดียว ตามมาตรา 268 วรรค 2 แม้ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 249 จะไม่ได้บัญญัติไว้ด้วยว่าการทำบัตรให้มีลักษณะและขนาดคล้ายคลึงกับเงินตราต้องกระทำเพื่อให้ผู้อื่นเชื่อว่าเป็นธนบัตรที่แท้จริง แต่คำว่าคล้ายคลึงแสดงว่าเกือบเหมือนหรือไม่ต้องเหมือนทีเดียวเพียงแต่มีลักษณะ สีสัน รูปร่าง และขนาดคล้ายคลึงเงินตราที่แท้จริง ก็เป็นความผิดตามมาตรานี้ แต่สำเนาธนบัตรที่นายชัยทำขึ้น เกิดจากการถ่ายธนบัตรฉบับละ 1,000 บาทของจริง ลงในกระดาษธรรมดา สีสันในส่วนสำเนาธนบัตรเป็นสีขาวดำ ไม่ได้มีสีสันเหมือนธนบัตรฉบับจริง แม้ว่าขนาดของกระดาษจะเท่าของจริง เมื่อวิญญูชนทั่วไปดูแล้วย่อมทราบได้ทันทีว่าไม่ใช่ธนบัตรที่แท้จริง กรณีจึงถือไม่ได้ว่านายชัยทำบัตรให้มีลักษณะคล้ายคลึงกับเงินตรา จึงไม่มีความผิดตามมาตรา 249 ข้อ 4 สมัยที่ 63 การที่นายปิงกับนายวังร่วมกันแจ้งต่อนางหวานเจ้าหน้าที่ปกครองและนายเข็มปลัดอำเภอ ผู้มีหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวกับงานบัตรประจำตัวประชาชนว่า นายวังชื่อนายน่านเป็นบุตรของนายปิง ขอทำบัตรประจำตัวประชาชนใหม่ เนื่องจากบัตรเดิมสูญหาย โดยนายปิงกับนายวังรู้ว่านายน่านถึงแก่ความตายไปก่อนแล้ว จึงเป็นการแจ้งให้เจ้าพนักงานผู้กระทำการตามหน้าที่ จดข้อความอันเป็นเท็จ ลงในเอกสารราชการ ซึ่งมีวัตถุประสงค์สำหรับใช้เป็นพยานหลักฐาน โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชน และเป็นการแจ้งข้อความอันเป็นเท็จแก่เจ้าพนักงาน ซึ่งอาจทำให้ผู้อื่นหรือประชาชนเสียหายด้วย นายปิงกับนายวังจึงมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 267 137 ประกอบมาตรา 83 ส่วนนายยมแม้รู้ว่านายน่านถึงแก่ความตายไปก่อนแล้ว แต่นายยมเป็นเพียงแต่ลงชื่อรับรองตัวบุคคล โดยที่ไม่ได้ร่วมกับนายปิงและนายวัง แจ้งให้เจ้าพนักงานจดข้อความอันเป็นเท็จลงในเอกสารราชการ การกระทำของนายยมจึงเป็นการกระทำด้วยประการใดๆ อาจเป็นการช่วยเหลือหรือให้ความสะดวกในการที่ผู้อื่นกระทำความผิด นายยมจึงมีความผิดฐานเป็นผู้สนับสนุนการกระทำความผิดดังกล่าว ตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 267 137 ประกอบมาตรา ข้อ 4 สมัยที่ 64 การที่นางดำปลอมบัตรเครดิตของนายเขียวและปลอมลายมือชื่อของนายเขียวในบัตรเครดิตที่ทำปลอมขึ้นนั้นเป็นการปลอมเอกสารตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 264 วรรคแรก และเมื่อบัตรเครดิตนั้นเป็นเอกสารที่เป็นหลักฐานแห่งการก่อสิทธิ์ซึ่งเป็นเอกสารสิทธิ์ตามมาตรา 1 อนุมาตรา 9 นางดำจึงมีความผิดตามมาตรา 265 การปลอมบัตรเครดิตเป็นการปลอมบัตรอิเล็กทรอนิกส์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 269/1 ด้วย บัตรเครดิตเป็นบัตรอิเล็กทรอนิกส์ตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา 1 อนุมาตรา 14 วงเล็บกไก่ และเมื่อบัตรดังกล่าวธนาคารผู้ออกบัตรได้ออกให้แก่ผู้มีสิทธิ์ใช้เพื่อประโยชน์ในการชำระค่าสินค้าแทนการชำระด้วยเงินสด นางดำจึงมีความผิดตามมาตรา 269/1 ประกอบมาตรา 269/7 ส่วนที่นางดำตั้งใจว่าจะนำบัตรเครดิตปลอมนั้นไปใช้ซื้อสินค้าที่ห้างสรรพสินค้าในวันรุ่งขึ้นนั้น การที่มีบัตรนั้นไว้จึงมีความผิดฐานมีไว้เพื่อใช้ซึ่งบัตรอิเล็กทรอนิกส์ปลอมตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 269/4 วรรคแรกประกอบด้วยมาตรา 269/7 ด้วย ข้อ 4 สมัยที่ 65 นายขาวทำเครื่องมือปลอมเงินตราคือเหรียญ5 บาท ซึ่งเป็นเหรียญกษาปณ์ซึ่งรัฐบาลออกใช้และมีเครื่องมือเช่นว่านั้นเพื่อใช้ในการปลอมเหรียญ5 บาท นายขาวจึงมีความผิดฐานทำและมีเครื่องมือทำปลอมเงินตราตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 246 นายขาวใช้เครื่องมือดังกล่าวทำเหรียญ5 บาทขึ้นมาจึงเป็นการทำปลอมขึ้นซึ่งเงินตราเหรียญ5 บาทอันเป็นเหรียญกษาปณ์ซึ่งรัฐบาลออกใช้นายขาวจึงมีความผิดฐานปลอมเงินตราตามมาตรา 240 อีกกระทงหนึ่ง การที่นายขาวตั้งใจว่าจะใช้เหรียญ5 บาทนั้นไปซื้อสิ่งของแม้จะยังไม่ทันได้ใช้ก็เป็นการมีไว้เพื่อนำออกใช้ซึ่งเหรียญ5 บาทปลอมที่นายขาวได้มาโดยรู้ว่าเป็นของปลอมอันเป็นความผิดสำเร็จแล้ว นายขาวจึงมีความผิดฐานมีไว้เพื่อนำออกใช้ซึ่งเงินตราปลอมตามมาตรา 244 อีกกระทงหนึ่ง แต่นายขาวเป็นผู้กระทำความผิดฐานปลอมเงินตราได้กระทำความผิดฐานทำและมีเครื่องมือทำปลอมเงินตราและฐานมีไว้เพื่อนำออกใช้ซึ่งเงินตราปลอม จึงเป็นกรณีที่นายขาวกระทำความผิดตามมาตราอื่นอันเกี่ยวกับสิ่งที่ตนปลอมนั้นด้วยต้องลงโทษนายขาวฐานปลอมเงินตราตามมาตรา 240 ประกอบมาตรา 248 กระทงเดียว